มึงพาจันทาไลหนีมาถ้าอย่างนั้นมึงอย่ามีชีวิตอยู่เลยตายซะเลย จันทาไล ห้ามพี่ไว้ทำไม
อย่าไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไปค่ะ สารเด็ก เจ้าพี่ได้โปรด
เห็นแก่เด็กตาดำๆเถอะพระเจ้าค่ะ
จันทาไล
อย่านะเพคะ ถ้าเจ้า
พี่ไม่คิดเลย ว่าเจ้า เป็นน้องสุดที่รักของพี่ จะทำกับพี่ได้เช่นนี้
เจ้าพี่ ผมฉันขออภัย ถ้าเจ้าพี่จะฆ่า ฆ่าพี่สิงหะ
อย่าลองนะลูก
ก็ฆ่าเราทั้งสี่คนพ่อแม่ลูกเถอะเพคะ หม่อมฉันผิดไปแล้ว
หมายความว่า
หม่อมฉันเป็นเมียของสิงหะ หม่อมฉันกำลังตั้งท้องอยู่ เจ้าพี่จะให้หม่อมฉันแต่งงานกับพากำพลได้อย่างไร หม่อมฉันจึงตัดสินใจ หนีมาใช้ชีวิตคู่ผัวเมียกับพี่คุณพลสิงหะ หม่อมฉันผิดเอง ที่ไม่กล้าบอกความจริงกับเจ้าพี่ ได้โปรดเถอะ ถ้าจะฆ่าเราสองคนผัวเมีย ก็ขอให้พระองค์ เห็นแก่เด็กตาดำๆที่เป็นสายเลือดของเจ้าพี่เถอะเพคะ
เรื่องอะไรกันเนี่ย
หม่อมฉันขอเถอะเพคะ
แสดงว่ามึงสองคนพี่น้อง รู้กันมาโดยตลอดใช่ไหม
หม่อมฉันยอม
แต่มึงปิดบังกู
หม่อมฉันยอมรับผิดเพคะ
เสด็จพี่ไหมคะ เสด็จพี่ไตร่ตรองดูให้ดีนะเพคะ สาเหตุที่เกิด
อย่าร้องลูก
ส่วนหนึ่งพระองค์ก็มี ส่วนที่ผิด หม่อมฉันเคยเตือนแล้วใช่ไหมเพคะ ว่าจะทำอะไรให้ถามน้องจันทาไรดูก่อน เสด็จพี่ก็ไม่เชื่อหม่อมฉัน ในๆเรื่องก็มาถึงขนาดนี้
ลูกอย่า
อย่าลองนะลูกนะ
แล้ว วันนี้
อะไร
เอาหลานมา
พี่ขอโทษ
ป้านะลูกนะ
แท้ที่จริงแล้วพี่ก็มีความผิด ที่ทำอะไรไม่โดยที่ไม่ถามน้องเลยแม้แต่นิดเดียว เอาล่ะ ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว พี่จะยอมให้เจ้า อยู่กินในฐานผัวเมีย โดยมีพี่ และพัชราอยู่ด้วยกัน
เจ้าพี่
เป็นพระกรุณาธิคุณล้นเกล้าลูกกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยล้อมมันไว้
ตายแล้ว
ไอ้นี่ครับเนี่ย
ตายแล้ว
หนีไปก่อนไม่ต้องห่วงน้องเราไม่
ตัวนะ
ฆ่ามัน
หนีไปก่อน
หนีไปก่อน
อะไรเราหนีไปพาไปเร็วๆเข้า หนีไปก่อน
หนีไปไหน
เอาไปคะเจ้าพี่ เจ้าพี่อยู่ที่ไหน เจ้าพี่ อากาศจะทำยังไงดี
องค์หญิงเป็น
มีใครตามมาหรือเปล่า
ผมฉันคิดว่า คงมีคนตามมาอย่างแน่นอนจะทำยังไงดีไหมคะ
ถ้าหากพาหลานไปด้วยอันตรายจะต้องมาถึงตัวแน่เพราะฉะนั้น
องค์หญิง
เอาหลานมาที่นี่ก่อน
ซ่อนก่อนไหมคะ
ศึกสงบแล้วก็กลับมารับอยู่ที่นี่นะลูกนะเดี๋ยวป้ากลับมารับลูกนะ
ฉันดูให้ไหมคะ
ลูก อยู่นี่นะลูกเจ้าป่าเจ้าเขาปกป้องคุ้มครองหลานของ พัชราด้วยอยู่นี่นะลูกอย่า
แล้ว
หยุดนะ
ร้องลูกเดี๋ยวป้ากลับมารับ
เร็วไหมคะ
อากาศระวัง อย่าไว้ชีวิตฉันเลยอ่ะไอ้ฉันกลัวแล้วจะมีใครออกมาจากพ่อไปใช่ไหม อากาศ
หยุดนะ
เอ้า มองเห็นลูกศัตรู อยากฆ่าให้ตาย ไม่เกิด เรื่องร้ายที่หลัง ยกมีดขึ้นจวงแทงมาเลยจัง โอ้ยไอ้หนูอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องลูกเออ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  เสียงเด็กร้องดังไปทุกด้านโอ้โหเราก็ไม่เคยมีลูกอย่าร้องลูกอย่าร้องโอ้ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ไอ้หนูไอ้หนูใจเย็นลูก โถพ่อคุณพ่อคุณเออเอออย่าร้องอย่าร้อง โถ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  เราก็ไม่เคยมีลูกซะด้วย เสียงเด็กร้องดังไปทุกด้าน เมื่อสองสามครั้ง เด็กยังร้อง จึงหัน ไปมองทารกไอ้หนูอย่าร้อง ยกขึ้นแอบแนบอกโอ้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  อย่าร้องลูก มันแสนวิตกตื้นตัน นี่เด็กมันร้อง แว สำคัญแล้วว่าแม่อุ้มมา หยิบดาบ ขึ้นควง คิดจะฆ่า คิดแล้วก็ให้น่าสงสาร ผมเจ้าคุณ ผาเมือง จะต่อเนื่อง ชีวิตเด็ก ถึงยังเล็ก จะรักเป็นลูก จะฟังปลูก กันให้มัน จะพาเขา ขอหลวง จะดูดวง ให้เจ้า เลี้ยงไว้เป็นลูก เป็นเต้า ก็ เพราะว่าเรา เป็นมันใจเย็นลูก จะเลี้ยงเจ้าให้ดี เด่นดัง ตั้งชื่อเหมือนว่าลังสีมัน ไปไอ้หนู ไปลูกไป เออเราก็ไม่เคยมีลูก ลูกร้องก็ไม่รู้จะทำยังไง นมก็ไม่มีเอาตัดสินใจแล้ว เอาไปเลี้ยงเขาไว้ก่อนดีกว่า ใจดำไม่พอไปไปไปโอ้ไอ้หนูไม่มีใครเห็นใช่ไหมเนี่ยเออไปไปไปลูกไปโอ้โหไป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 ลูก
ไปไหน
พงระวังตัวไม่ใช่ค่ะ
มึงไม่มีทางรอดเลยสิงหะ
อย่านะ
วางอาวุธซะสิงหะ
อย่าไรเจ้าจะทำลายชีวิตข้าง่ายๆเลย
ยอดฝีมือแห่งภูพิงมีเท่านี้เองเหรอวะ ไม่ทันนกกระจอกกินน้ำอีกมึงก็เสร็จกูแล้ว คนยิ่งมึงเปรียบเสมือนเสี้ยนหนามที่มันตำใจกูตายเถอะ
ข้ามเลยไม่ใช่ครับผม
จันทราอะไร
โอ้ยอย่าร้องลูก
นี่จะมาห้าม หมายความว่ายังไง
ได้โปรดเถอะ ได้โปรดอย่าทำร้ายเขาเลย เพราะผู้ชายคนนี้ เขาเป็นสามีของฉันเอง
สามี
เพคะ พี่สิงหาตื่นสิพี่
จันทรา
อย่าร้อง
ทำไมเจ้าถึงได้ทำเยี่ยงนี้ ฉัน อุตส่าห์ให้เกียรติ เรื่องสู่ขอและยกกองขันหมากมา น้องฉันหากำคน ต้องมาสิ้นชีวิตแห่งเมืองภูพิง เพราะผู้หญิงเยี่ยงเธอ น้องของฉันไม่เคยมอบหญิงจะให้กับหญิงหนึ่งคนใดเลยในเรื่องความรัก นอกจากแม่และก็เธอ เขาต้องฆ่าตัวตายเพราะเธอ แต่ก่อนที่เขาจะตาย เขากำคับฉันให้บังคับหรือว่าทำทุกวิถีทาง ให้นำตัวเธอจันทราไร ไปเป็นสมบัติแห่งขอนหลวง จันทรา
ได้โปรดเธอ ขอความเป็นธรรมบ้าง ถึงแม้ว่าหม่อมฉัน จะไปกับพระองค์ ชีวิตของพากำพล ก็คงจะไม่กลับคืนมาได้ พระองค์จะฆ่าสิงหาให้ตาย พากำพลก็คงไม่ฟื้นขึ้นมาได้ ทุกคนบังคับจิตใจหม่อมฉัน มีใครเคยถามสักคำไหมว่าหม่อมฉันมีลูกมีผัวแล้วหรือยัง และจะมาโทษว่าหม่อมฉันน่ะผิดได้ยังไง หม่อมฉันกับสิงหาเป็นสามีภรรยากัน หม่อมฉันกำลังตั้งท้องและจะให้หม่อมฉันแต่งงานกับผากำพลได้ยังไง
จันทรา
อย่าร้องลูก สิงหา
แต่สิ่งที่เธอกระทำ
อย่าร้อง
เธอน่าจะส่งให้ทหาร นำสุราชสารตาไปสั่งเอาไว้ก่อน ว่าเธอมีครอบครัว แต่เธอไม่ได้กระทำเยี่ยงนั้น เธอหักหน้าฉันและน้องฉัน แต่ถึงอย่างไร ฉันก็จะลืมลืมมันไป แต่ณเวลานี้ เธอ คือสมบัติแห่งขอนหลวง ฉันต้องการ อยากจะได้เธอไปเป็นสมบัติ
สิ่งคิด
ไปกับฉันนะ
เราก็เห็นอยู่กับตาว่ามันฉันมีลูก มีผัวแล้ว ยังจะต้องการมันฉันอีกเหรอ ไม่มีทาง ให้มันฉันตายซะดีกว่า ที่จะขึ้นชื่อ ว่าเป็นผู้หญิงสองผัว มันฉันยอมตายซะดีกว่า
เธอยอมตายงั้นเหรอ ไม่ยอมไปโดยดี หาสิง จัดการนี่
สิงหา จะทำอะไร ลูกแม่ อย่า ลูกลูกแม่ ได้โปรด อย่าทำอะไรเขาเลย
เธอขอร้องฉัน
พี่สิงหา
ให้ฉันไว้ชีวิตผัวเธอ และลูกของเธอ แล้วฉันมีโอกาสที่จะขอร้องไหม ว่าน้องของฉันจะตาย ให้กลับมามีชีวิตอย่างเก่า จันทาลัย
อย่าทำลูกฉัน
เอาเถอะ เรื่องมันแล้วให้แล้วกันไป ให้มันจบจบไป ขออย่างเดียว ให้เธอ ไปอยู่กับฉันนะจะได้ไหม
ไม่ หม่อมฉันไปไม่ได้
จันทรา
หม่อมฉันมีผัวแล้ว
ถึงเธอจะมีผัวแล้ว
พี่สิงหา
แต่เธอรู้หรือเปล่าว่า ครั้งแรกที่ฉันเห็นหน้าเธอนั้น จิตใจของฉันไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว เธอคือนางเอกในดวงใจของฉันจันทรา ไปอยู่กับฉันเถอะนะ
สิ้นคิด ไปพ้นนะคนใจร้าย ฉันยอมตายซะดีกว่า ที่จะให้โลกเขาประณาม ว่าอีจันทราลายคนนี้ เป็นผู้หญิงสองผัวฉันยอมตายดีกว่า
เอาอย่างนั้นเลย ได้ หากแม้ว่าตัดสินใจอย่างนั้น หาสิง
ไอ้ยังค่ะ
ฆ่ามัน
ยอมแล้วยายยายอย่าทำลูกฉันยอมแล้ว ลูกแม่
ก็เท่านั้นแหละ ยอมไปอยู่กับฉันแต่โดยดีทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะสิ้นสุด ขอเด็กให้กับฉันเถอะนะขอเด็กให้กับฉัน นะ ฉันจะรักเขาประดุจดังราชโอรสของฉัน นะ ฉันจะไม่ทำอะไรเด็ก ได้ไหม
พ่อสิงห์
จ้า
ลูกแม่อย่าร้องนะลูกนะ
โอ้ อย่าร้องนะลูกโอ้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 เงียบเงียบเงียบลูกโอ้ อืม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 
หม่อมฉันยอมแล้วจะทำยังไงกับหม่อมฉันก็ได้
อืมอืม
แต่หม่อมฉันขอ ขอสัญญาจากพระองค์สักสามข้อ
สามข้อเองเหรอ ขอแค่นั้นเหรอสามข้อได้เร่งบอกฉันมาเถิดจันทราโอ้เงียบลูกเงียบเงียบอืมอืมอืม
สัญญาข้อที่หนึ่ง
ว่ายังไง
ถ้าหม่อมฉันไปกับพระองค์แล้ว
อืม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 
ชาวโลกจะต้องประณาม ว่าหม่อมฉันเป็นหญิงสองผัว
อืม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 เงียบลูกเงียบเงียบเงียบ
สิ่งแรก
อืมอืม
พระองค์จะต้อง แต่งตั้งหม่อมฉัน
โอ
ให้เป็นพ้ระมเหสี
เงียบ
และประกาศให้ทุกคนรู้ ว่าหม่อมฉันคนนี้ เป็นราชินีแห่งแผ่นดินของหลวงนคร
ได้ แล้วข้อที่สอง
ข้อที่สอง ลิ้นกับฟันต้องกระทบกัน พระองค์ต้องสัญญา พระองค์จะไม่ประณามหม่อมฉัน ว่าเป็นหญิงสองผัวเด็ดขาด
ได้ฉันให้สัญญาจะไม่ให้ใครมาประณามเธอเด็ดขาดและข้อที่สามแล้วจ้าจันทรา
ข้อที่สาม
อืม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 เงียบลุกเงียบเงียบเงียบ
ไม่ว่าจะกี่ปี กี่เดือนหรือกี่วัน
อืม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 
หม่อมฉันขอพระองค์ ละเว้นชีวิตพี่สิงหา แล้วก็ลูกของหม่อมฉัน จนกว่าชีวิตจะหาไม่นะเพคะ
แค่นี้ใช่ไหมจันทรา มาสิง
พะยะค่ะ
นำตัวไปไป เอา
ลูกแม่
เอา
ลูกฉัน
นำไป ไปก่อนเลยโชคดีไอ้สิงหะ
ลูกพ่อ ลูกพ่อ จันทรา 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 ลูกพ่อ จันทรา โอ้ชีวิต ของสิงหา ชีวิตจังหวะ เปลี่ยนไว้ ต้องเสียเมีย เสียใจ ไม่มีอะไร จะเสีย เมียพี่มี ลูกสอง คนยังมองมาแย่ง นึกถึงชีวิต ที่เปลี่ยนแปลง แล้วหมดแรง อ่อนเปลีย มีใครแฝงมา ยังลูกซ้ำยังถูก แย่งเมีย อย่าร้องนะลูก อย่าร้องนะลูก จันทรา ลูกพ่อ อุ้ม ลูกน้อยกลอยตา สืบถามหาแก้วตา ของพี่ กลับจากงาน เมียทั้งบ้านไม่มี เจ้าแอบหนี ทิ้งลูกนี้ไปกับใคร โอ้ พุ่มพวงดวงมณี เจ้าแอบหนี ทิ้งพี่ ไปไหน ทิ้งลูกน้อยไว้แต่ลอยอะไร ไม่ห่วงใย ดูหรือใจ ของแม่นาง ลูกเจ้าร้องคลาได้ ที่ปวดใจ แทบจะคลาง กล่อมลูกไป สะอื้นไปถึงนางลูกก็คลางพ่อก็คลางอยู่สองคน กลับมาเถิดทูลใจ พี่อภัยแม่นามน อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ ยอมทน ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้นนี้จากเลย อย่าลองนะลูกนะ ลูกพ่อ จันทรา โอ้โหอย่าลองนะลูกนะ ลูกพ่อ เงียบนะลูกนะคนดีของพ่อ อย่าร้องสิลูก ไม่เอานะลูกอย่าร้องนะ เงียบนะลูกนะ กลับมาเถิดทูลใจ พี่อภัยแม่นามน อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ยอมทน ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้นนี้จากเลย ลูกพ่อ
ช่างแจ่มจรัส น้ำรัชนี มาถึง นาทีอึดอัด นี่ผัวไม่มาตามนัด เป็นกรรมของรัชนี เป็นเมียลับ เมียเก็บ คิดแล้วมันเจ็บ หัวใจ เหมือนนาในน้อยคอยไถ แต่ยังไม่ได้เทียบที่ มีคนเล่าว่าพาน้อง ไปเกี่ยวข้อง ยิ่งใหม่ อีหญิงกา หน้าไหน เดี๋ยวกูจะไล่ ให้หนี เป็นเมียเก่า ต้องเข้าให้ถึง จะตามไปหึง สักที แง่งแล้วแง่งอีก น้อย ให้ความหวังต่างๆนานา บอกให้ลองก่อน เขาว่าผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวดิฉันก็เชื่อฟังพ่อแม่มาตลอดเวลา หนีบแล้วหนีบอีก พับแล้วพับอีก อุ้ยม้วนต้วน แต่เมื่อถึงมีคนรัก ผานอง เขาขอความสาวฉันในวันวาเลนไทน์ ถ้าฉันไม่ยอมให้เขาก็บอกว่าเราไม่รักเขา มันเป็นคำกล่าวที่โง่เขลายิ่งนัก เขาบอกว่าฉันเนี่ยไม่ทันสมัยให้ลองอยู่กับเขาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาถึงเวลาปั๊บก็จะสถาปนาก็ลองอุ้ยลองแล้วลองอีกแรกๆก็ลองดีนะ ลองเรื่อยๆระยะหลังไม่ค่อยมาลองแฮะ ยังไง ลองมาสิบกว่าปี พักนี้ชักห่าง หรือว่าเลิกลองแล้ว ไอ้อย่างนั้นไม่เท่าไหร่ อีพวกเล็กๆน้อยๆนางสนมกำนันใน น้อยมันพูดเข้าหูฉัน ว่าผานอง พาผู้หญิงคน เข้ามามั่วเมียมั่วเมียกันอยู่ในเมือง ฉันน่ะไม่ใช่คนหูเบา ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆแต่มันต้องตามไปดู ท่านผู้ชมเจ้าค่ะ ที่ฉันเป็นหญิงสูงศักดิ์ ถ้าหากว่าเห็นจริง เห็นชัด อย่างที่ข่าวเขาว่าแล้วล่ะก็ ไม่รู้เหมือนกัน ว่าอะไร มันจะเกิดขึ้น หอนอง